สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้หมอขออนุญาตแจ้งข่าวว่าหมอย้ายจาก ไลน์ Group นะคะ มาสู่ ไลน์ Official นะคะ เพื่อรับการตอบคำถามเช่นเดิมนะคะ โดย ไลน์ Official เนี่ยค่ะจะเป็นการตอบคำถาม ท่านสามารถใส่คำถามไว้ได้นะคะ แล้วก็หมอกับทีมงานจะค่อยๆทยอยมาตอบคำถามให้นะคะ ขออนุญาตว่าสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการปรึกษาโดยการส่งผลเลือด ส่งผลปัสสาวะให้ดูค่ะ หมอมีความยินดีที่จะตอบนะคะ แต่ขออนุญาตให้ท่านช่วยกรอกแบบฟอร์มของ รายละเอียดผลเลือดเรียงตามวันที่ให้หมอหน่อยเพื่อง่ายในการตอบคำถามนะคะ
หมอยินดีในการจะตอบให้นะคะ แต่ว่าพอถามหลายๆท่านนะคะ หมอจะต้องใช้เวลาส่วนหนึ่งในการมานั่งเรียงนะคะ สิ่งที่หมอจะเรียงคือเรียงเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะมีประโยชน์ทั้ง ส่งมาปรึกษาหมอนะคะ ใน ไลน์ Official ไลน์ ของ การฝากคำถามก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาท่านไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดท่านเรียงซีรีส์เรียงอย่างนี้ให้คุณหมอ ไม่ว่าจะเป็น ตามโรงพยาบาลหรือที่ใดก็ตามเนี่ยค่ะ คุณหมอจะง่ายต่อความเข้าใจนะคะ เพราะว่าเวลาเราเรียงเราจะเรียงกันอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นสมมติเนี่ยค่ะ เดือนมกราคมปีนี้เองนะคะ ปีหกห้านะคะ ปรากฏว่าครีเอตินินเท่านี้นะคะ จี เอฟ อาร์ เท่านี้ค่ะ แล้วก็พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ ครีเอตินิน หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ จี เอฟ อาร์ หกสิบห้า นะคะ มิถุนายนนะคะ ปีหกสี่ คือปีที่แล้วค่ะ ครีเอตินิน หนึ่งจุดสาม นะคะ จี เอฟ อาร์ ห้าจุดแปด เนี่ยค่ะ ท่านก็เรียงไปเลยนะคะ สมมติปีหกสอง ปีหกหนึ่ง ปีหกศูนย์ ใดๆก็ตามนะคะ เรียงไปเลยค่ะ ส่วน โซเดียม โพแทสเซียมนะคะ คลอไรด์ไบคาร์บอเนต บางตัวอ่านอ่านไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ แต่ตัวไหนที่กังวลค่ะ ใส่ ใส่ตัวเลขมาให้หมอดูนะคะ แล้วก็อันนี้ปัสสาวะนะคะ ลายมืออาจจะ <laughs> ไม่ค่อยสวย อันนี้อ่านว่าปัสสาวะนะคะ ปัสสาวะค่ะ โปรตีนนะคะ ท่านใส่มาเลยว่าที่โรงพยาบาลเขาเรียงมาให้ เขาเขียนว่าโปรตีนอะไร ท่านใส่มาให้ละเอียดนะคะ เขียนว่าโปรตีน urine protein urine creatinine เขียน ถ้า ถ้าเป็นเขียนรบกวนเขียนให้ให้หมออ่านง่ายนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็น Excel เป็น P มันนี้ไม่มีปัญหา แต่ว่าใส่รายละเอียดมาด้วยนะคะ urine protein urine creatinine urine ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ hour อะไรเงี้ยค่ะ ใส่มาด้วย แล้วก็ ตรงโปรตีนอยากให้ใส่หน่วยมาด้วยนะคะ แล้วก็มีการเทียบกัน
และท่านก็สามารถติดตามคำตอบของท่านได้นะคะ โดยบางท่านค่ะที่สะดวกหมอสะดวกในการที่จะพิมพ์ตอบนะคะ อันนี้เราจะพิมพ์ตอบเลย แต่ว่าบางท่านคำคำถามถามสั้นนะคะ แต่ว่าหมออาจจะมีรายละเอียดในการที่เอ๊ะน่าจะต้องตอบยาว บางท่านหมอจะใส่พิมพ์ตอบว่าจะไลฟ์ในไลฟ์ต่อไปนะคะ ซึ่งตอนนี้หมอกำหนดวันไลฟ์เป็นสองวันนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ ประมาณบ่ายสองโมงนะคะ แล้วก็วันพุธนะคะ ประมาณบ่ายสองโมงค่ะซึ่งแต่ละครั้งนะคะก็จะมีการแจ้งให้ทราบในสองช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งก็คือในช่องทางของ Facebook นะคะ หมอก็จะเขียนป้ายแปะไว้นะคะ แล้วก็ในช่องทางที่สองก็คือจะเป็นป้ายชุมชนนะคะ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวหลังจากการไลฟ์เสร็จในแต่ละวันเนี่ยค่ะ เราจะมีการอัปโหลดวิดีโออยู่แล้วนะคะ ท่านใดไม่สะดวกในช่วงเวลา ดังกล่าวค่ะ สามารถที่จะมาดูวิดีโอย้อนหลังได้เพิ่มเติมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ท่านใดสนใจสามารถไปฝากคำถามเพิ่มเติมไว้ตามลิงก์ใต้วิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ